ฟังการไลฟ์สดของบรรดาทนายทั้งหลายนะครับที่ ออกมาบอกว่าจะฟ้องร้องอาจารย์เบียร์ จะฟ้องเรื่องอะไร จะฟ้อง อความผิดอะไร แต่ผมก็ยังสงสัย นะผมก็ยังสงสัยเพราะเท่าที่ผมติดตามดูอาจารย์เบียร์นะครับผมเห็นคนเนี่ยนะครับที่ได้ฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยตื่นธรรมกันมาเยอะมาก นะครับคนที่นับถือศาสนาอื่นยังหันกลับมานะครับมาสนใจมาศึกษามาเรียนรู้พุทธศาสนาว่ามันคืออะไร ทำไมมันกลายเป็นกระแสได้ขนาดนี้ เด็กวัยรุ่นนะครับที่ไม่เคยยกมือไหว้พระนะครับก็กลับมาหันมาสนใจนะมาศึกษามาเข้ามาเรียนรู้ว่าพุทธศาสนาคืออะไร ผมว่านะครับ การที่ท่านจะเอาเวลามา หาเรื่องนะครับมาทำให้ คนที่กำลังตื่นธรรมเนี่ยนะครับมารุมด่าท่านเนี่ยนะครับ <laughs> มาคอมเมนต์นะให้กับท่านอย่างไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับและทำให้ท่านต้องเสียภาพพจน์เนี่ยนะครับ ท่านเอาไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์จะดีกว่าไหม วันนี้นะครับผมขับรถไปตามถนนหนทางต่างๆนะครับเห็นป้ายโฆษณาขายพระป้ายโฆษณาชวนคนมาทำบุญนะครับสร้างพระพิฆเนศสร้าง พระเวสสุวรรณสร้างอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยถามว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือพุทธศาสนาไหมครับ นะฮะมันเป็นการทำให้พุทธศาสนาเสื่อมถอยไหมครับทำไมท่านไม่จัดการสิ่งเหล่านั้น ผมไปตามตลาดไปตามหมู่บ้านนะผมเห็นรถกระบะนะครับแล้วก็มีลูกนิมิตมี พุ่มนะผ้าป่านะอยู่บนท้ายรถมันเป็นการเรี่ยไรที่ผิดกฎหมายนะทำไมท่านไม่ไปดำเนินดำเนินการสิ่งเหล่านั้น ท่านบอกว่าท่านก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อพุทธบริษัทสี่พุทธบริษัทสี่มีอะไรบ้างครับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา วันนี้นะท่านเห็นพระภิกษุนะที่ ประพฤติผิดนะที่ให้หวยให้เบอร์รดน้ำมนต์ แล้วก็ ทำพิธี ขายเหรียญนะครับให้สัมปทานวัดนะครับให้นายทุนต่างชาติเนี่ยนะครับมาเปิดสัมปทานเพื่อที่จะให้คนมาทำบุญนะครับแล้วก็วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ไม่ต้องเอาสมองเอาความคิดแบบระดับปริญญาระดับทนายนะอย่างพวกท่านมาคิดผมว่ามันก็น่าจะได้นะขนาดคนชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างผมเนี่ยนะครับไม่ต้องมีความรู้อะไรเนี่ยนะครับผมก็ยังเห็นว่ามันมีเกลื่อนไปหมดเลย แล้วผมก็เชื่อนะว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับมันไม่ใช่เป็นการจรรโลงพุทธศาสนานะครับไม่ใช่เป็นการที่ทรงไว้ซึ่งพุทธศาสนา นะครับพระพุทธเจ้านะครับสอนอยู่ตลอดเวลาเราไปวัดนะครับเราไปสวดมนต์เราไปทำบุญนะครับงานบุญงานบวชเราจะเห็นพระพุทธเจ้าบอกว่าอนิจจาวัฏสังขาราสังขารไม่เที่ยง เราพระพุทธเจ้าก็พระก็สอนอยู่ทุกวันนะว่าสังขารไม่เที่ยงแต่พออาจารย์เบียร์ไปพูดถึงเรื่องสังขารที่คนบางคนเนี่ยนะครับเอาสังขารที่ไม่เที่ยงเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นสังขารให้มันเที่ยง ไม่ให้เผาไม่ให้ไหม้ นะครับแล้วบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกลับมีคนบอกว่าอาจารย์เบียร์ไปลบหลู่แน่ครับมันอาจจะเป็นใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงมันเป็นจริงไหมครับผมเห็นเยอะมากมายเลยนะครับที่วัดต่างๆนะครับ แม้แต่นะถ้าจะว่าไปนะผมเองนะเห็นแบบชัดๆจะๆนะเยอะเลยนะครับก็คืออพอเจ้าอาวาสนะครับพระครูหรือว่าครูบาอาจารย์นะที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ คนที่อยู่ข้างหลังก็พยายามที่เอาสรีระของท่านนะครับเก็บไว้นะครับเดือนหนึ่งบ้างล่ะ ร้อยวันบ้างล่ะ นะครับเป็นปีบ้างล่ะนะครับแล้วในที่สุดนะครับก็เก็บไว้ในโลงแก้วบ้างล่ะนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้คนน่ะนะครับศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับมาทำบุญนะฮะแล้วก็มาใส่ซองนะครับทางวัดก็จะได้เงินไปเยอะๆสถานสิ่งเหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดทำไมนะท่านไม่ไปดูแลในเมื่อท่านบอกว่าท่านดูแลพุทธบริษัทสี่พระที่ทำเหล่านี้นะครับที่ทำสิ่งเหล่านี้เป็นพุทธบริษัททั้งสี่หรือไม่ฝากถามนะครับแล้วก็ ผมนะครับในฐานะที่เป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่ผมอยากจะให้พุทธศาสนานะครับซึ่งเป็นศาสนาที่ปู่ย่าตายายนะครับสะสมสั่งสอนมานะครับถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะครับอยู่ต่อไปนะครับมีคนเคารพมีคนนับถือถ้าเกิดว่าตราบใดนะครับที่ยังมีมารศาสนาหรือมามีผู้ที่นะครับ ใช้ พุทธศาสนาเนี่ยหากินนะครับเรียกว่าเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ยนะครับ เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะผมว่าศาสนาก็จะอยู่ต่อไปไม่ได้นะฝากท่านทนายทั้งหลายนะครับที่เป็นคนเก่งเป็นคนดีนะช่วยดูแลด้วยนะครับ